โอ้ยมาเร็วแล้วมาเร็วแล้วไป เฮ้ย โอ้ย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 อะไร โอ้ย สวัสดีครับวันนี้จะมาเล่นเกม Sweet Dream นะครับ อันนี้มันเกมคล้ายๆพวก Five Nights at Freddy's กับ Boogeyman ประมาณนั้น มา เกมมัน เล่นยังไงวะ อ่าฮะมันบอกให้เราไปปิดหน้าต่าง กด E ไปที่เตียงนอนเพื่อเริ่มเล่นโอเค อ่ะ อ้าว โอ้ยเมาก็เร็วเกิน อะไร โอเค แสงไฟ ตัวอย่างใหญ่ เอ๊ะ ไปตามที่หา แคมป์มาตรงนี้แหละ ไหน เห็นปะ คืนแรกมันก็ น่าจะยังไม่มีอะไรเหมือนพวกเฟรดดี้ ประมาณนั้นน่าจะหนักๆก็ประมาณคืนสัก คืนสองคืนสามอันนี้ยังเป็น demo อยู่มันไม่รู้ว่าจะจบที่คืนไหน ใครครับ กดชิป นี่เดินเร็วสุดในท่านี้ เฮ้ยเฮ้ย เออ ตามองอะไร ตามองอะไร มี เสียงฝน แค่นี้ เนี่ย เนี่ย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  เปลืองแบต ไอเวน เฮ้ย ไป อะไรวะ โอ้ยมีกี่ตัววะเนี่ย คืนแรกมันก็จัดมาเลย3ตัว ไหน เดี๋ยว ไอ้นี่มัน ออกไป ไอ้นี่มันไม่ใช่อ่ะ ไม่อะ ออกไป ไหนวะ กี่โมงอะ ตีสาม มาเพิ่งตีสาม โปสเตอร์อะไรวะเนี่ย ดิจิมอน อ๋อ มาไม้หุ่นยนต์ เฮ้ยเฮ้ยเอาไป ไม่ใช่ <coughs> อะไรกัน เอา <laughs> เอาไอ้ตัวนี้ลงมาได้ไหม เอามากอด เฮ้ย อืม ตีสี่แล้ว ชาร์จเต็มละ อืม ไป อะไร อืมเออสามารถขยับได้เหรอ อ๋ออ๋อ อ๋อต้นไม้ อ่ะอะไรอะ ตีห้าละใกล้แล้วใกล้แล้ว อีกนิดเดียว ตาใหญ่ยังวะ ไหนเอ๊ะ นี่ ตัว เฮ้ยเฮ้ย ไปมองเอาใหญ่ นิดเดียว จะ6 โมงแล้ว6 โมงแล้วไปนอนที่เตียงเพื่อเริ่มคืนถัดไป ไปเลยไม่นอนได้ไหมออกจากบ้านได้ไหม ใครมันจะอยู่วะเจอ ตัวอะไรก็ไม่รู้ อยู่อีกเหรอวะ โอ้โห มันมาแล้ว แล้ว พ่อแม่มึงไปไหนเนี่ยทำไม ไม่ไปบอกพ่อแม่เหรอหรือว่าไม่อยู่บ้านไปทำงาน อะไรอีกอะ มันซ่อนได้อย่าเข้าไปใกล้ โอเค ซ่อนได้ใต้เตียง มาแล้ว เที่ยงคืนก็มา เฮ้ยเสียงมันอะไรวะ ใครเหยียบ ไหน เสียงเหมือนมีคนเดินอยู่ในบ้านเลยทำไมไม่ร้องขอให้ช่วย <coughs> เฮ้ย เกือบ เอาไปอ่ะไปอู้ ชาร์จแบต เฮ้ย โอ้โหโดเรมอน เฮ้ยแล้วปิดไม่ได้เหรอ ปิดเร็วเร็ว ไปซ่อนแล้ว เอาไฟฉายไฟฉายกูไฟฉายกู ไป เยอะจังวะ เหี้ย ไอตัวนี้แม่งทำเราแหวง <laughs> อยู่ในล็อกโอ้ย เหี้ยแล้วอ้าวมืออ่ะ เอาไฟฉายมาเชียว ช้าจังเลย โอ้ยมันเร็วขึ้น ไป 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 ไปด้วย มึงนี่ เอาไอตัวบนมาช่วยได้ไหม โอ้ยเดินเต็มบ้านกูเลย โอ้ย เปิดเร็วขึ้นนะนี่ โอ้ เนาะ กี่โมงอ่ะ ตีสามโอ้เอ้า เชี่ยเอ้ยไม่ทัน ปล่อยไว้อะ ปิดประตูปิดหน้าต่างเร็วเออโอ้ย โอ้ย ไปหอย เสียงก็เดินเต็มบ้านเลย โอ้ โห ไป โอ้ยไป ตี 4แล้วจะตี 5แล้วเร็วๆโอ้ยเหยียบไม้กันเปราะเลย ไหนวะเฮ้ย ไป ไป เร็ว6 โมงเร็ว เฮ้ยไปไป ไกลแล้วไกลแล้ว ไกลตายแล้วกูเนี่ย ไอตัวบนแม่งมาเงียบจัง เฮ้ย แย่จัด เฮ้ย6 โมงแล้วกูรอด อืม ทำไมต้องนอน ไม่นอนได้ไหม แล้วอะไรอีกอันเนี่ย อ๋อ อะไร กด Q อย่าให้ไฟ ดับ โอ้กด Q เพื่อเปอร์เซ็นต์ไม่เอา ตอนนี้ก็หลอนจะตายอ่ะ ไปแล้ว โอ้ยมาเร็วจังวะนี่เที่ยงคืนนะ แล้วอะไรมัน โอ้ใกล้ใกล้ใกล้ๆก็ได้โอเค มาอ่ะ ออกไป ด้วย โอ้ยประตูมาบ่อยจัง อือ ไป ก็ไป โอ้ยมาเร็วเร็วมาเร็วเร็ว ไป เอ้ย โอ้ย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 อะไร โอ้ยเหี้ย แล้วทีวีเปิดแล้วมันยังไง โอ้ยทำไมปิดอ่ะ อ้าว โทรศัพท์ก็ดัง ไม่มีใครอยู่อ่ะไม่ต้องโทรมา อ้าวมึงเยี่ยว เฮ้ยมีเสียงคนเข้าห้องน้ำ อืมอืม อืม เอาเข้าไป เฮ้ยมายกได้ เนี่ย สาบานว่านี่บ้านเด็ก เฮ้ย เหี้ยมึงก็เยอะเกินเยอะเกินเยอะเกิน โอ้ โอ้ เอ๊ะ อันนี้ไป กี่โมงแล้ววะ เฮ้ย ตีสาม โอ้ยดีเสียงรถมาเลยร้อง เฮ้ยในตู้มันไม่ค่อยเห็นตาเลย ไม่อะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเกือบ หยุดร้อง เอ้ยร้องร้องร้องไปมีเพื่อนดีแล้วมีเพื่อนร้องไปร้องไป แม่งหยุดด้วย ตึ๊ดตึ๊ด คือหลังมันไอไฟนี่มันต้องหลุดเร็วแน่เลย เฮ้ย นั่นไงล่ะ สวยแล้วกู ไป ปิดปิดปิด หยุดมองเขิน หยุดเปิดเนี่ย ได้ไฟแดงๆในห้องนี่คืออะไร ปิดตูจะนอน นี่ก็ด้วย กี่โมงแล้ววะ ตี 5เอ้ย เปิดเร็วจังวะ นี่แหละนี่แหละ ไอตัวบนลงมาช่วยกันหน่อย เออ นี่ นี่นี่ เฮ้ยเฮ้ยสัตว์เร็วเกิน ไม่ค่อยมีเสียงเปิดประตูแล้วหน้าหลังๆเนี่ย กี่โมงแล้ว ตี 5มันจะตี 5แล้วไปเหอะพี่มึงก็ด้วย เฮ้ยตี 5แล้วมาเลย ในที่สุด6 โมง ไอเวน มึงก็เกิดอ้าวจบแล้ว เอ โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกม Sweet Dream สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับจะให้ปรับปรุงตรงไหนก็ได้ เดี๋ยวจะลองเอาไปปรับปรุงในคลิปต่อไปดู ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณที่หลงเข้ามาดูครับขอบคุณครับ